จะพาทุกคนไปบุญช่วงเรือ ไปขายเครื่องช่วยเอื้อย น้ำที่ใช้ในการช่วงเรือนี่ก็แม่นน้ำของ ทุกคนเบิ่งแม้ วิวน่ะงามๆ อยู่
สบายดีทุกคน มื้อนี้นะน้อยตื่นแต่เช้าๆ ฟ้ายังมืดอยู่เลย
เพราะว่าเฮาตื่นแต่เช้าเพื่อที่ว่าจะมาเกียมเครื่องไปขายอยู่บุญช่วงเรือ มื้อนี้น้อยจะพาทุกคนไปบุญช่วงเรือ ไปขายเครื่องช่วยเอื้อย แล้วก็ไปเบิ่งภาพบรรยากาศเรือช่วงอยู่ประเทศลาวว่ามันจะเป็นแนวใด น้อยกะบ่ได้ไปงานแบบนี้หลายปีเติบแล้วได๋ ประมาณ 4-5 ปีแล้ว อาหารที่เอื้อยจะเอาไปขายในมื้อนี้กะมีพันเมี่ยง หมี่กล้วยพัน ตำหมากหุ่ง ตำหมากหุ่งนี่กะปลาแดกแม่เฮ็ดเองต้มเองนั่นแหละ เนื่องจากว่าเฮามีเวลาจำกัดในการเกียมเครื่อง น้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งขั้นตอนรายละเอียดต่างๆ ตอนนี้ตัดภาพมาอยู่ที่งานเลย แต่ว่าเฮามาฮอดกะมันอยากสายแล้วหั้นนะ ก็เลยว่าเฮ็ดทุกอย่างแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย ตอนนี้ตั้งโต๊ะตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้ว มีขายน้ำนานาชนิด น้ำนี่ได้ขายดีได๋ทุกคน เพราะว่าอากาศร้อนเด้ ไผกะต้องได้ซื้อน้ำกินซี้นะ แล้วกะมีตำหมากหุ่ง มีขนมนมเนย มีขั่วหมี่ ขั่วหมี่นี่กะเอื้อยเฮ็ดเอง แล้วกะมีเมี่ยง มีหมี่กล้วยพัน กะมาพันสดๆอยู่หน้างานเลย ขั่วหมี่ พันเมี่ยง แล้วกะหมี่กล้วยพันนี่ขายราคากับละ 10,000 กีบ ถูกเนาะทุกคน หาไสได้อีกราคานี้นะ ตีเป็นเงินไทยกะถืกประมาณ 15 บาทนี่แหละ เครื่องพันกะมีหลายอย่าง ถ้ามีคนสนใจมื้อหน้าน้อยค่อยมาเฮ็ดคลิปแยกให้เด้อ แพ็คแล้วแล้วกะจะได้แบบนี้เลยทุกคน หนึ่งแพ็คนี่กะมีแถมหมากเผ็ดให้พร้อม แพ็คนี้ขายแต่ 10,000 กีบ หรือว่า 15 บาทเท่านั้น ขั่วหมี่กะยังมีเลือดแถมให้นำอีกได๋ทุกคน ราคานี้น้อยกะส่วนโตคิดว่ามันกะถูกสุดแล้วได๋ แต่ว่าเชื่อบ่ มีบางคนเขาเจ้าติว่ายังแพงอยู่ แบบเขาเจ้าต่อว่าสองแพ็ค 15 ได้บ่ซี้นะ ส่วนว่าตำหมากหุ่งเครื่องแน่นๆ ปลาแดก น้ำปูจุกๆ มีผักกับให้พร้อม จานนี้แม่นขายแต่ 20,000 กีบเด้อ ถืกเงินบาทกะประมาณ 30 บาทนี่แหละทุกคน กะคือว่าหั้นแหละ อยู่เขตนอกเด้ จะให้ขายราคาแบบส่ำอยู่ในเมือง อยู่แถวตลาดขายกะเป็นไปบ่ได้หั้นแหละ เฮาก็ต้องได้ขายราคาที่แบบอิงตามตัวจริงหั้นนะ เดี๋ยวน้อยจะพาไปเบิ่งบรรยากาศรวมๆของคนที่ว่ามาขายเครื่องอยู่บุญช่วงเรือ อยู่บุญเรือช่วงเด้อ ปีนี้ตามเขาเจ้าเว้ามาแม่นคนบ่หลายปานใดว่าซั่น ปกติละแม่นย่างไปตามทางกะจนได้เบียดกัน แต่ว่าปีนี้เหลียวไปก็คือรู้สึกว่าบางหูบางตาแฮง ภายในงานกะจะประมาณนี้เลยทุกคน มีคนมาขายเครื่องขายของตามคล้ายๆแบบคือบุญงานวัดทั่วไปนั่นแหละ มีขายอาหาร แล้วกะมีบ่อนซัดปุงเป้า ซัดหมากเบ็ง เด็กน้อยนี่เข้าฮ้านประเภทนี้ดีๆเด้ทุกคน เพราะว่ามันมีสิ่งดึงดูดตาล่อใจหั้นนะ อย่างเช่นพวกการ์ตูน น้อยก็ยังมักคือกัน เบิ่งแม้ทุกคน ตุ๊กตาน่ะเป็นตาแพงขนาด แต่ว่าขอยอม เพราะว่าฝีมือตัวเองบ่มี ย้านว่าเอาเงินไปถิ่มอยู่หั้นล้าๆหั้นนะ แต่บางคนที่เขาเจ้ามือแม่นนะ ยิงแล้วได้เครื่องได้ของหลายอย่างก็มี ทุกคน น้อยนะเป็นคนที่มักมักเครื่องหัตถกรรมแบบนี้ได๋ เครื่องที่แบบว่าเฮ็ดด้วยมือซี้นะ แล้วก็เป็นของแบบคนลาว เป็นของพื้นที่ เป็นของที่แบบ แล้วก็เอามาวางขายแบบนี้นะ น้อยนะมักมัก น้อยอยากได้เขียงตัวนั้น ถามไปเพิ่นบอกว่าตัวน้อยหั้นราคา 130,000 กีบว่าซั่น ຄົກກະໜ່ວຍໃຫຍ່ຄັກໆ ເປັນຕາເອົາໄປຕຳແບບໃຫ້ມັນຈຸອົກຈຸໃຈໄປເລີຍ. ບ່ອນຂາຍເຄື່ອງກະຈະມີປະມານນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ແລະຕອນນີ້ຕັດພາບມາທີ່ງານຊ່ວງເຮືອຂອງເຮົາ. ທາງລຸ່ມຫັ້ນແມ່ນຈະເປັນບ່ອນທີ່ເຂົາເຈົ້າຊ່ວງເຮືອເດີທຸກຄົນ ແລ້ວກະຈະມີສະຫະພັນບ້ານທີ່ເຂົາເຈົ້າໄປຕັ້ງ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງເກາະ ຕັ້ງໂຕະໄວ້ເພື່ອກິນເຫຼົ້າກິນເບຍ ເພື່ອຊົມເພື່ອເຊຍເຮືອຊ່ວງຫັ້ນນາ. ອັນນີ້ແມ່ນຊ່ວງເຮືອບ້ານປາກງາວເດີທຸກຄົນ ເຂົາເຈົ້າຈະແບ່ງກັນເປັນຄຸ້ມ 1 ຄຸ້ມ 2 ຄຸ້ມ 3 ຈັ່ງຊີ້ນະ. ແລະສ່ວນວ່ານ້ຳທີ່ໃຊ້ໃນການຊ່ວງເຮືອນີ້ກະແມ່ນນ້ຳຂອງ. ທຸກຄົນເບິ່ງແມ້ ວິວນະງາມໆ ຢູ່ສູງນະ ສາມາດຫຼຽວໄປເຫັນຝັ່ງໄທໝົດເລີຍໃດ໋. ມາໆ ທຸກຄົນ ນ້ອຍຈະພາໄປເບິ່ງໃກ້ໆ ໄປຕິດຂອບສະໜາມເຊຍເລີຍບັດນີ້ນະ. ຕອນນີ້ແມ່ນກຳມະການເພິ່ນກຳລັງມັດທຸງເພື່ອເປັນເສັ້ນໄຊໃຫ້ກັບທີມທີ່ວ່າຈະຊິງທີ 1. ນ້ອຍກະມາຖືກຊ່ວງພໍດີເລີຍ ຖືກຊ່ວງທີ່ເຂົາເຈົ້າກຳລັງຈະຊິງທີ 1 ຮັບຮອງວ່າດຸເດືອດແນ່ນອນ. ແລະຕອນນີ້ກອງເຊຍຂອງທຸກຝ່າຍກະພ້ອມແລ້ວ ຖືວ່ານັ່ງກົ້ນບໍ່ຕິດກັນເລີຍທີດຽວ ຕ້ອງໄດ້ລຸກຂຶ້ນມາຢືນຊົມຢືນເຊຍ. ນ້ອຍກະເປັນໜຶ່ງໃນນັ້ນ ລຸ້ນແທ້ລຸ້ນວ່າ ເຊຍແທ້ເຊຍວ່າ. ຕອນນີ້ແມ່ນບ້ານປາກງາວຄຸ້ມ 3 ທີມຊາຍ ກຳລັງຊິງທີ 1 ກັບບ້ານປາກງາວຄຸ້ມ 2 ທີມຊາຍເດີທຸກຄົນ. ດຸເດືອດແຮງ ເບິ່ງແຕ່ກອງເຊຍຫັ້ນນະ. ດຽວນ້ອຍຈະເປີດໃຫ້ຟັງບັນຍາກາດສົດໆເດີ. ແລະແລ້ວບ້ານປາກງາວຄຸ້ມ 3 ທັງທີມຍິງ ແລະທີມຊາຍກະໄດ້ທີ 1 ມາຄອງ ຮັບລາງວັນເປັນເງິນສົດຈຳນວນ 1 ລ້ານກີບ. ຕອນນີ້ແມ່ນທຸກຄົນກຳລັງຕົບມືຊົມເຊີຍຮ້ອງເພງເພື່ອເປັນການສະຫຼອງແຊ້ມ. ມ່ວນແຮງທຸກຄົນ ຖືວ່າເປັນການຮັກສາຮີດຄອງປະເພນີຂອງເຮົາໃຫ້ຍັງຄົງສືບຕໍ່ໄປເລື້ອຍໆຫັ້ນນາ. ຕອນທີ່ເຂົາເຈົ້າເລີ່ມແຕ່ງເຮືອຊ່ວງຫັ້ນນະ ນ້ອຍກະໄປເບິ່ງນຳໃດ໋ ແລ້ວກະໄດ້ແຊ້ມມາແທ້ໆ. ຕ້ອງບອກວ່າບ້ານປາກງາວຄຸ້ມ 3 ແມ່ນບ້ານຂອງແມ່ນ້ອຍເອງ. ອ້າວແລ້ວທຸກຄົນ ຢູ່ໄປຢູ່ມານ້ອຍກະໄດ້ເປັນສາຍຕູດຊ້ຳບັດນີ້ນະ. ກະວ່າບໍ່ກິນ ບໍ່ກິນ ແຕ່ວ່າໝູ່ດຶງໄປກະ ເອົາ ຈັດໄປຈັກຈອກສອງຈອກພໍດີ ຂາຍເຄື່ອງກະຮ້ອນແດ່. ແລະນີ້ກະແມ່ນພາບບັນຍາກາດການຊ່ວງເຮືອຂອງບ້ານປາກງາວ ເປັນການຈັດຂຶ້ນກັນເອງແບບນ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າອົບອຸ່ນ.
ແບບວ່າພ້ອມເຮັດ ພ້ອມມ່ວນ ພ້ອມກິນໄປນຳກັນຫັ້ນນາທຸກຄົນ. ແລະນີ້ກະແມ່ນບັນຍາກາດລວມໆ. ຕອນນີ້ນ້ອຍກະກຳລັງຈະກັບຂຶ້ນໄປຫາເອື້ອຍ ເພາະວ່າມັນກະເລີ່ມແລງແລ້ວ ຈະກັບໄປຊ່ວຍເອື້ອຍມ້ຽນຮ້ານ. ເຄື່ອງກະຍັງຂາຍບໍ່ໝົດຊ້ຳທຸກຄົນ ຖືວ່າຍັງເຫຼືອຫຼາຍ. ກະຄືວ່າແຫຼະ ປີນີ້ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນ ຫຼາຍຄົນກະຈົ່ມວ່າບໍ່ໄດ້ຂາຍເຄື່ອງເລີຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກະດຽວເອົາໄປໄວ້ກິນກະໄດ້. ແລະຕອນນີ້ລົດທີ່ເຮົາຈະໃຊ້ຂົນເຄື່ອງກັບກະມາຮອດແລ້ວ. ນ້ອຍຂໍໂຕໄປຂົນເຄື່ອງກັບເຮືອນກ່ອນເດີທຸກຄົນ. ຂອບໃຈທຸກຄົນຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບຂອງນ້ອຍ. ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບໃຫ້ນ້ອຍແດ່ເດີ. ຫຼືວ່າຖ້ານ້ອຍເຮັດຫຍັງຜິດ ບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ກະຕຳໜິຕິຊົມກັນເຂົ້າມາໄດ້ເດີ. ຂອບໃຈທຸກຄົນຫຼາຍໆ. ມື້ນີ້ນ້ອຍໄປແລ້ວ ບາຍບາຍ.